อืม เฮ้ย อ่ะอ่ะนี่ <laughs>
โอ้
สวัสดีทุกคนสวัสดี
สวัสดีสวัสดีจ้า
โอ้
อื
ยดีจังเลยได้มาเจอกันเนี่ยโอ้
ม จริง คิดถึงคิดถึง
ยนั่นน่ะสิคิดถึงเหมือนกัน
ดริงกันหน่อยไหม
อืมดีเหมือนกันนะ <laughs> อืม
มาเลย นี่นี่นี่ข้ามีเรื่องตลกตลกจะเล่าให้ฟังด้วยล่ะ
อืม ว่ามาเลยคือ
งี้นะ
อืม
มียุงสามตัว
สามตัว
กำลังแข่งกันออกไปดูดเลือดเจ้าพวกมนุษย์นั่งโง่
โอ้เหรอ
น่ะ คอยดูสิข้าจะสูบเลือดพวกมันให้พุงกางไปเลย
เออ เออ จะคอยดู
<laughs> ลาก่อน
ยี่สิบนาทีผ่านไป
เฮ้อเฮ้อเงี้ยวแม่
อ้าว เออ
โอ้ยเซ็งที่สุดไม่เจอมนุษย์เลยสักตัวไปไหนกันหมดเนี่ยไม่ได้ดูดเลือดพวกมันเลยอ่ะ
โถ่เอ้ย
และอีกยี่สิบนาทีผ่านไป
โอ้ย เอวันเนี้ยคนมันหายไปไหนกันหมดเนี่ย
เอ๊ะสงสัยเรดาร์จับความร้อนของพวกเองจะเสื่อมหมดแล้วละมั้งคอยดูข้ามั้งความจริงนะแค่อยู่ตรงนี้ข้าก็ได้กลิ่นมนุษย์แล้วล่ะ <laughs> มานี่เลยเดี๋ยวข้าจะแสดงให้ดู
อืมจะคอยดู
เว็บ
สิบวินาทีผ่านไป
เงี้ยว หาเร็วมากๆจริงๆท่านทำได้ยังไงนั่นน่ะ
อุ้ยเร็วมากเลยเออนั่นน่ะสิทำได้ยังไง
เออคือตอนบินออกไปอ่ะพวกเองเห็นต้นกล้วยใหญ่ที่ขวางอยู่ตรงทางออกนั้นไหมอ่ะ
เห็นสิเห็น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 
อ๋อใช่ แต่ข้าไม่เห็น ว้า
โอ้ยขำ
รู้ไหมทำไมพวกเจ้าถึงมีชีวิตสะดวกสบายดังเช่นทุกวันนี้
เออทำไมอ่ะไม่รู้เลย
อืม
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 เอ๊ะ
อืม
หน้าตาชรามาก
คงต้องยกความดีความชอบให้บรรพบุรุษของเราทุกคน ในยุคนั้นเราบินไปในทุกที่ที่มีแหล่งน้ำขังสะอาดใส ไม่ว่าจะในตุ่มน้ำจานรองกระถางต้นไม้ในแจกันดอกไม้เราวางไข่และขยายเผ่าพันธุ์กันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทำให้ประชากรของพวกเราแพร่พันธุ์ขยับขยายออกไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่นานพวกเราก็ขยายอาณาเขตไปจนครอบคลุมทั่วประเทศจนพวกเรามีกองกำลังอันแข็งแกร่ง
ซ้ายขวาซ้ายอะซ้ายขวาซ้ายฮึบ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 ซ้ายขวาซ้าย เราถวายความเคารพซ้ายขวาซ้ายฮึบ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้ายตุ้มตุ้มโอ้ว้าวว้าวอุ้ยตามมาตามมาอุ้ย มาเร็วตามข้ามา เลือดเลือดเลือดอยู่ข้างหน้า เร็ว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  หิวน้ำสีแดง เร็วเข้า
เจอเป้าหมาย
เจอแล้ว เล็งถูกจุดหน่อย ไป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 ต่อไปต่อ กลับไปอีกรอบกลับไปอีกรอบอย่าได้รอช้าเอา ตรงเป้าหมาย
เสร็จละ
เงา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 อีกรอบอีกรอบว้าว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 โอ้ ยอร่อยจริงๆมันเฮ้ย ว้าว แม่ตรงนี้ มันน่าจอดเข้าไปขยายพันธุ์จริงๆเลย แม่เห็นตรงนี้แล้วมันก็อยากวางไข่ที่สุดเลยอะ แม่น้ำนิ่งใสไหลเย็นแบบนี้
วิว
วิว วิววิว
นี่อีกที
ว้าวเล็งตรงเป้าเลยเก่งจัง
ชัวร์ ของถนัด
ได้ขันเป็นวันสุดท้ายแล้วพวกนี้ก็เป็นไก่ทอดแล้ว <laughs> ปล่อยมัน
โอ้ยปวดหัวจังเลยปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัว เมื่อยสี่วันผ่านไป โอ้ยไข้ยังไม่ลดเลยเมื่อยไปหมดทั้งตัว
เอ๊ะ ตามแขนพ่อมีจุดแดงๆขึ้นเต็มไปหมดเลย
ทำไมเหรอ
หรือว่าพ่อจะเป็นไข้เลือดออก
ที่โรงพยาบาล
เวลาทำงานนะอย่าเผลอให้ยุงกัดสิพ่อเพราะยุงเป็นพาหะของโรคหลายชนิด
เหรอ
โดยเฉพาะเจ้าไข้เลือดออกแบบที่พ่อเพิ่งเป็นนี่แหละ
แต่บางทีง่วงมากก็เผลอหลับน่ะมันควรจะกัดตอนนั้นเอาอะนะ
ถ้างั้นเราคงต้องหาวิธีป้องกันยุงพวกนี้ไม่ให้มันเข้ามากัดเราได้แล้วล่ะ
อ๋อใช่เลยใช่เอองั้นแม่ช่วยหน่อยกันแล้วกันนะ
อืม สวัสดีค่ะ ทหารแก่ไม่มีวันตายจริงๆ <laughs> แต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจกันไปสงสัยว่าพวกเราคงลืมเรื่องโศกนาฏกรรมที่สมรภูมิหน้าต่างด้านซ้ายแล้วล่ะมั้ง
เออทำตาปุลิบปุลิบอะไรอ่ะ คืออะไร
ความจริงเขาก็ไม่อยากจะเอ่ยถึงมันหรอกนะ พวกเราเป็นยุงที่เกิดจากแหล่งน้ำภายนอกบ้าน
โศกนาฏกรรมที่สมรภูมิหน้าต่างด้านซ้าย
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเลยอ่ะ เรียบร้อย สบายตัวปล่อยลูกไว้ในนั้นแหละ
บุกเลย
ว้า เต็มที่ ว้า
โอ้ยมุ้งลวดเหรอเนี่ย บ้าจริงๆแล้วพวกเราจะเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
เอ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ไปไปไป ไปพวกเราลุย
ลุยลุยลุย
เต็มที่เลยนะจัดหนักว้า ว
โอ้ยเจ็บ
เอาอีกที
ไม่
ไหวจะเคลียร์
ทุกวันนี้เราไม่สามารถดูดเลือดมนุษย์ได้ง่ายๆเหมือนอย่างแต่ก่อนอีกแล้ว
ว่าแต่เรื่องที่เล่ามาเป็นความจริงหรือเปล่า
<laughs> งั้นข้าจะพาพวกเจ้าไปดู
ไปไปไปข้าจะพาไปดู อย่าแต่
รู้แล้วใช่ไหมลูกว่ายุงมันร้ายกาจแค่ไหน
ครับแม่
เพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะ ก่อนอื่นเนี่ยลูกต้องทำความรู้จักกับวงจรชีวิตของยุงลายนะเพื่อที่จะเข้าใจและก็หาทางป้องกันหรือว่ากำจัดได้อย่างถูกวิธีนะลูก วงจรชีวิตของยุงลายเนี่ยแบ่งเป็นสี่ระยะง่ายๆระยะที่หนึ่งก็คือไข่ยุงลายไข่ยุงลายจะเกาะติดอยู่ตามขอบผนังภาชนะกักเก็บน้ำเหนือระดับน้ำเล็กน้อยเช่นตามโอ่งน้ำกะลาเป็นต้นนะลูกยุงลายชอบวางไข่ในน้ำที่ใส ยุงลายเนี่ยวางไข่ครั้งละประมาณหนึ่งร้อยฟอง
ระยะฟักไข่ สองถึงสาม วัน
ส่วนระยะที่สองคือระยะลูกน้ำ ลูกน้ำยุงลายมีท่อหายใจสั้น มักจะเกาะที่ผิวน้ำโดยห้อยหัวอยู่ใต้น้ำ และก็หาอาหารที่ก้นภาชนะ
อืม
ยุงลายจะมีระยะเวลาที่เป็นลูกน้ำประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก็จะกลายเป็นตัวโม่ง
อ๋อ
ระยะที่สาม ตัวโม่ง มีลักษณะที่เด่นชัดก็คือหัวโต มักจะลอยตัวนิ่งๆที่ผิวน้ำ แต่ถ้าถูกรบกวนก็จะเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไว ระยะตัวโม่งเนี่ยจะหยุดกินอาหาร และก็เป็นระยะสุดท้ายที่ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน จากนั้นก็จะลอกคราบออกมา เป็นตัวยุงตัวเต็มวัย
อ
รวมืระยะเวลาจากไข่จนเป็นตัวเต็มวัยก็ประมาณ
มครับ
เก้าถึงสิบสี่ วันแหละลูก
โอ้
ส่วนระยะที่สี่ตัวเต็มวัย เมื่อตัวโม่งเจริญเต็มที่ เปลือกหุ้มบริเวณส่วนหัวของตัวโม่งก็เริ่มปริออก ตัวยุงที่อยู่ภายในจะค่อยๆดันออกมา และก็คลี่ปีกออก และจะเกาะอยู่บนผิวน้ำประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อให้ปีกแข็งแรงพอที่จะบินได้ หลังจากที่กลายเป็นยุงลายตัวเต็มวัยก็จะมีชีวิตออกหากิน และขยายพันธุ์ต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนเลยนะลูก
โอ้ครับ
เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าถ้าเราทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงทุกๆสัปดาห์ วงจรชีวิตของยุงลายก็จะถูกตัดขาดออกไปเลย
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นเราจึงต้องป้องกันยุงไม่ให้มันเข้ามาภายในบ้านเราได้
อ๋อ เราจึงติดมุ้งลวดที่ประตูหน้าต่างใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะจ้า ไม่ใช่แค่ป้องกันเท่านั้นนะ แต่เราต้องกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงด้วย เช่นฝาตุ่มหรือภาชนะใส่น้ำควรมีฝาปิดให้มิดชิด จานรองกระถางต้นไม้ต้องใส่ทรายเพื่อไม่ให้น้ำขัง
ครับแม่
จานรองตู้กับข้าวต้องใส่ทราย
ครับคุณแม่ งั้นผมจะสำรวจและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงให้หมดไปจากบ้านเราครับ
เศร้าเลยแล้วทีเนี้ยพวกเราจะทำยังไงกันดีอะคะเราจะวางไข่กันที่ไหนแล้วเราจะหาอาหารกันที่ไหนอะ
พวกเราคงไม่ต้องวางไข่ไม่ต้องหาอาหารแล้วแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราถูกกำจัดไปหมดแล้ว
ฮะนี่พวกเรายังมีชีวิตกันอยู่หรือเปล่าที่บินอยู่บนวิบเนี่ย จริง เอ๊ะ ไปที่ชอบที่ชอบของเรากันไหม ไปกันเถอะ